สวรรค์ลงทัณฑ์ใน combo นี้เราจะโชว์วิธี buff พระนารายณ์ผู้ผดุงธรรมให้กลายเป็นอวตารที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม สิ่งที่ต้องมีก็คือพระนารายณ์
ข้านารายณ์เทพผดุงธรรม
พระอินทร์
โอ้แน่นอนก็น่าจะโอเคแล้วนะท่าน
น้ำแดง
กุ้ยหวานเจี๊ยบ
มาดูกัน เริ่มด้วยสังเวย gem สี่เพื่อเรียกพระนารายณ์ลงมาจุติ และตามด้วยสังเวย gem สามเพื่อเรียกพระอินทร์ลงมาจุติ และด้วยความสามารถพิเศษของพระอินทร์เมื่อจุติลงมาก็สามารถมอบ power ให้กับอวตารตัวใดก็ได้บนสนาม จนกว่าจะจบ turn อุ้ยแม่งโคตร โอ พี ครับ และตามด้วยไพ่เวทน้ำแดง ที่จะบวก power ให้กับพระนารายณ์ไปอีกหนึ่งโอ้โหและด้วยเอฟเฟกต์ของพระนารายณ์เมื่อประกาศโจมตี power เขาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกสองเย็ดแค่
โคตรแจ๋ว
ทำให้พระนารายณ์มี power ถึงสิบไปเลย
สวรรค์ลงทัณฑ์
เปียง